ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Garage แหล่งรวมข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์ การบินทหารและรีวิวด้านการป้องกันประเทศจากทั่วทุกมุมโลก ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเกี่ยวกับหนึ่งในโครงการเครื่องบินรบที่มีความทะเยอทะยานและล้ำสมัยที่สุดของจีนในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือเซินหยาง FC สามสิบเอ็ด กายร์ฟอลคอน ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อต่อกรกับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า ของโลกเช่น เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกา และเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพที่เติบโตขึ้นของจีนในด้านการบินและอวกาศ FC สามสิบเอ็ด กายร์ฟอลคอน หรือที่รู้จักกันอีกชื่อว่า J สามสิบเอ็ด เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ ห้า ซึ่งพัฒนาโดยบริษัทเซินหยางแอร์คราฟต์คอร์ปอเรชั่นโดยเดิมทีเป็นโครงการเอกชนแต่ได้พัฒนาอย่างรวดเร็วและคาดว่าจะถูกใช้ในภารกิจทางทะเลและสำหรับการส่งออกไปยังประเทศพันธมิตร จุดเด่นของเครื่องบินลำนี้คือการใช้เครื่องยนต์คู่ ซึ่งเพิ่มทั้งความเร็วและระยะบิน รวมถึงความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจ การออกแบบของ FC สามสิบเอ็ด มุ่งเน้นไปที่คุณสมบัติล่องหนตัวเครื่องมีลักษณะเพรียวบางและเฉียบคม พร้อมช่องเก็บอาวุธภายในเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ สีภายนอกเป็นสีเทาเข้มแบบด้านเสาแนวตั้งเอียงและดีไซน์ที่ซ่อนตัวได้ดีช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านล่องหน เมื่อเปรียบเทียบขนาดแล้วว่าจะเล็กกว่า เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ของอเมริกาเล็กน้อยแต่เน้นเรื่องความคุ้มค่าและการใช้งานที่หลากหลายทั้งบนบกและบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ในด้านสมรรถนะ FC สามสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบเก้า รุ่นใหม่ที่ผลิตในจีนซึ่งสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณแมค หนึ่งจุดแปด และมีพิสัยปฏิบัติการราว หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ระบบเรดาร์ที่ใช้เป็นแบบ เอ อี เอส เอ Active Electronically Scan Array ช่วยให้สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน อวิโอนิกของเครื่องบินได้รับการปรับปรุงให้รองรับการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ การสื่อสารความเร็วสูงและการแชร์ข้อมูลในสนามรบยุคใหม่ ห้องนักบินของ FC สามสิบเอ็ด มาพร้อมกับจอแสดงผลแบบสัมผัสขนาดใหญ่ ระบบควบคุมดิจิทัลแบบ Fly-by-Wire และหมวกนักบินที่แสดงข้อมูลแบบครบถ้วน ระบบเหล่านี้ช่วยเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ของนักบินในระดับเดียวกับเครื่องบินลำใหม่ของตะวันตก อาวุธที่สามารถบรรทุกได้ประกอบด้วยขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงและขีปนาวุธอากาศสู่พื้นซึ่งเก็บไว้ภายในตัวเครื่องเพื่อรักษาคุณสมบัติล่องหน หรือสามารถติดตั้งภายนอกในภารกิจที่ไม่ต้องการความล่องหน ที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบห้า คือบทบาทของ FC-31 ที่แตกต่างจาก J ยี่สิบ ซึ่งสงวนไว้ใช้เฉพาะในกองทัพอากาศจีน ขณะที่ FC-31 ถูกออกแบบให้ใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบิน และมีศักยภาพสำหรับการส่งออกมีรายงานว่าเครื่องบินรุ่นนี้จะมีปีกพับได้ และระบบลงจอดที่แข็งแรงเพื่อให้สามารถใช้งานบนดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบินได้ และจีนก็กำลังเสนอขายเครื่องบินรุ่นนี้ให้กับประเทศที่ไม่สามารถเข้าถึงเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า จากอเมริกา หรือกำลังมองหาทางเลือกที่คุ้มค่ามากกว่า แม้ว่าจะยังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายขององค์การพัฒนา แต่ FC-31 ในปี สองพันยี่สิบห้า ก็แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของจีนในการผลิตเทคโนโลยีการบินระดับแนวหน้า การผสมผสานระหว่างความเร็ว ความล่องหน ความคล่องตัว และการใช้งานได้หลายรูปแบบ ทำให้เครื่องบินลำนี้กลายเป็นคู่แข่งสำคัญในตลาดเครื่องบินรบทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศที่ต้องการทางเลือกนอกเหนือจากตะวันตก ขอบคุณที่รับชมวิดีโอรีวิว FC-31 กายร์ฟอลคอน ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่และเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง MAS Auto Garage เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์คุณภาพจากเรา